สวัสดีครับผม WillyMirage ครับโอ้โห เสียงดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับกับสุดยอดชุดเครื่องเสียงในรถ MAZDA CX 8 คันนี้ครับกับสุดยอดลำโพง Audison 2 Ohm Limited ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากอิตาลีครับคู่หน้าและคู่หลังครับมาพร้อมกับ Prime DSP ของ Alpine ในรุ่น PXE R600 ครับ Prime 8 Channel ที่มี processor ในตัวครับและเลือกสุดใจไปกับ sub 10 นิ้วซ่อนในหลุมยางอะไหล่ Mercury M 1000 ครับงานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียวครับลำโพง Audison 2 Ohm Limited ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเสียงกลางเป็นเทอร์ยี่แบบ V cone ครับการกระจายเสียงกว้างครับมาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับแล้วนี้ครับก็เป็นหน้าตาลำโพงเก่าของรถครับเป็นของ Bose ครับของเดิมครับเป็นกรวยกระดาษธรรมดาครับขอบเป็นขอบโฟมครับงานดูแตกต่างกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับที่ประตูหลังครับ Audison 2 Ohm ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับลำโพงเสียงแหลมครับเราทำซ่อนคาดไว้ที่หน้าลำโพงครับไม่ต้องเจาะแผงประตูครับมาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ damp ทั้ง 4 บานประตูครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติดไฟ DSP Alpine R600S ครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ Prime Processor 8 Channel ครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับแล้ว sub หลุมยางอะไหล่ Mercury M 1000 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub ใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติดหน้าจอ DRC ครับตัวปรับแต่งเสียงครับมีถึง 6 Memory Mode ครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับสุดยอดชุดเครื่องเสียงในรถ MAZDA CX 8 คันนี้ครับเดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ
I can't forget
ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ
nor your face as
ส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลครับ
leaving, but I
connect ตรงกับ DSP เลยครับ
guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows.
โอ้ มิติเสียงเปิดกว้างครับ
Yes, it shows.
No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow when I had you there, but then I let you go.
พลังเบสนุ่มลอยครับ Audison 2 โอห์ม Limited ครับ
And now it's only
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
I should let you know what you should know.
หวานกลมกล่อมครับ
Can't live, and living is without you. I can't live,
ใช้ระบบคอมจูนครับ
I can't give
EQ มาถึง 31 แบรนด์ครับ ปรับแต่งเสียงละเอียดมากๆครับ สุดๆครับ โอ้โห พลังเสียงมันสุดยอดจริงๆครับ งานติดตั้งก็สุดเนียบครับ ใครที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงสุดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ